จากรุ่นสู่รุ่นส่งต่อตำนานนานเนิ่นนานร่องรอยแห่งความงามสถาปัตย์โบราณคือมรดกที่เราภูมิใจ
เรื่องราวของเมืองตะกั่วป่าหรือตะโกลาในครั้งโบราณที่ถูกนำมาบอกเล่าผ่านทางการจัดฉายภาพยนตร์แสงสีเสียง ลงบนตึกเก่าในงานถนนคนเดินเมืองตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ คือหนึ่งในสีสันที่ดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวให้ต้องหยุดรับชมค่ะ เพราะไม่เพียงทำให้รู้จักเมืองตะกั่วป่าเพิ่มขึ้นในหลากแง่มุม ยังเสมือนกับได้พาตัวเองย้อนเวลากลับไปตะกั่วป่าในอดีตด้วยค่ะ
ฉันต้อง
ตะกั่วป่านั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตอาหารการกินรวมไปถึงตึกรามบ้านช่องค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะ อายุกว่าร้อยปีค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะคะ จะได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ถึง ห้า ยุค ห้า สมัยเลยค่ะ
ส่งต่อตำนานนานเนิ่นนานร่องรอยแห่งความงาม
ว้า ว เหมือนหลุดเข้ามาในอีกยุคหนึ่ง
สถาปัตย์โบราณคือมรดกที่เราภูมิใจ
ตะกั่วป่าหรือตะโกลาเป็นเมืองที่ไม่เคยสิ้นมนต์ขลัง หนึ่งในสิ่งที่ยืนยันคำพูดนี้ได้ดี คือร่องรอยของภูมิสถาปัตย์ที่นักท่องเที่ยวยังคงสัมผัสได้เมื่อมาเยือนย่านเมืองเก่าตะกั่วป่า แม้จะผ่านกาลเวลามาร่วมร้อยปีก็ตาม โดยตะกั่วป่าเป็นเมืองที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน รุ่งเรืองมาตั้งแต่ก่อนปีพศห้าร้อย และรุ่งเรืองมากในสมัยรัชกาลที่เจ็ดจนถึงปัจจุบันตะกั่วป่าจึงเป็นเมืองที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่สูง บ้านเรือนและอาคารแต่ละหลัง มีที่มาและรูปแบบที่ชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะการตกแต่งดีไซน์ที่ไม่เหมือนกัน มีทั้งแบบที่ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทย จีนและยุโรป จึงเป็นความสนุกในการได้เดินเที่ยว เพราะทำให้เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปได้ถึง ห้า ยุค ห้า สมัยค่ะ
นี่ถ้าวันธรรมดาทั่วๆไปพวกพี่แต่งแนวนี้มาเดินถนนกันหมดเลยไหมคะเนี่ย
ก็บางวันก็สวยกว่านี้นะคะ ต้องมาดูค่ะ ต้องมาดูมาย้อนยุคกันมาย้อนวัยย้อนยุคย้อนเวลาก็ด้วยกันนะคะ แล้วก็แต่งชุดอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่
โอ้พี่กมลล่ะคะทำไมต้องมาเดินถนนเส้นนี้
อาหารอร่อยครับ แล้วก็มีคาเฟ่มีจุดให้เช็คอินเยอะแยะเลย มีประดูเส้นถนนสั้นแค่เนี้ยประมาณสักยี่สิบกว่าล้านได้
เราก็จะเห็นร่องรอยตัวภูมิสถาปัตย์ที่มันมีความสวยงามโดดเด่นถึงห้ายุคห้าสมัยที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าถ้าเกิดมาเดินเมืองตะกั่วป่าในวันธรรมดาถึงแม้จะสงบเงียบ แต่ว่าถ้าเกิดได้เรียนรู้ว่าอาคารบ้านแต่ละหลังเนี่ยอยู่ในยุคสมัยที่แตกต่างกัน มีความเป็นมาที่น่าสนใจที่แตกต่างกัน จะทำให้การเดินเที่ยวในเมืองนี้สนุกขึ้นนะครับ
นอกจากความโดดเด่นในด้านภูมิสถาปัตย์ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสยามมาเยือนย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าแล้ว การได้แวะชิมขนมโบราณของตะกั่วป่าก็เป็นอีกสิ่งที่ไม่ควรพลาดค่ะ โดยปัจจุบันร้านค้าที่อยู่บนถนนย่านนี้ได้รวบรวมขนมโบราณกว่า สามสิบ ชนิด ที่ทำมาจากฝีมือของคนในชุมชน บางคนอายุมากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว มาวางขายให้นักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองรสชาติตามสูตรแบบดั้งเดิมค่ะ
พอพูดถึงเต้าโซก็ต้องนึกถึงตะกั่วป่า จริงๆถ้ามากกว่าเต้าโซมันก็จะมีพวกขนมผิง นะครับมีพวกขนมฉายเถาโก้ยมีเกี่ยมโก้ยซึ่งซึ่งจะมีความหลากหลายนะครับแล้วก็หน้าตาค่อนข้างจะจะจะแปลกตาสำหรับสำหรับนักท่องเที่ยว อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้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 ชิม นะครับได้เลือกอาหารที่เป็นของพื้นเมืองของตะกั่วป่าและจะจะมีความเข้าใจว่าในอัตลักษณ์ของขนมเนี่ยนะครับมันมีส่วนประกอบของของวัตถุดิบต่างๆซึ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยไม่เคยได้ได้ได้ลิ้มลองมันนะครับ
ในอนาคตทางเทศบาลเมืองตะกั่วป่ามีแผนที่จะร่วมมือกับชาวบ้านในชุมชนย่านเมืองเก่าจัดทำโครงการคืนหงอคาคีหรือทางเท้าภายในตัวอาคารส่งเสริมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเดินเที่ยวชมเมืองตะกั่วป่าได้ทุกวันอย่างสะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นวันที่แดดจ้าหรือวันที่ฝนตกหนักก็ตามค่ะเพลินพิชชูเสนสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน